สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะวันนี้เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดแนวทางสองตัวล่างชัวร์ๆกับสองสูตรง่ายๆค่ะสูตรแรกค่ะจะเป็นสิบบนบวกหลักพันสามครั้งบวกสิบล่างและบวกสี่คงที่ค่ะสูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบบนบวกในบนสองครั้งบวกในล่างและบวกแปดคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดที่ไปสู่งวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีและเข้าเราก็จะนำกลับมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น หก บวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสามและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบห้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหกบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสามและบวกแปดคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบแปดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะ และเลขเด็ดสองตัวล่างจากสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือห้าแปดค่ะก็เป็นเลขเด็ดสองตัวล่างที่เข้าเต็มๆชัวร์ๆในงวดที่ผ่านมาห้าแปดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสองตัวล่างรู้ก่อนออกในงวดที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น หกบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกหกและบวกหนึ่งคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบห้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้านะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นหกบวกสี่บวกสี่บวกศูนย์บวกห้า และบวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบสามใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะและเลขเด็ดสองตัวล่างในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือห้าสามค่ะ หรือถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นสามห้าค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆตั้งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย